สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาบอกเคล็ดลับดีๆในการทำความสะอาดมือถือ ให้สะอาดหมดจดนะคะ โดยเฉพาะคนที่ใช้มือถือบ่อยๆนะคะ หน้ากระจกนี่จะลายไปด้วย ลายนิ้วมือนะคะ ก็ วันนี้มีเคล็ดลับดีๆมาบอกนะคะ แล้วก็ในการทำความสะอาด กับ แว่นตานะคะ ให้ใสวิ้งเหมือนเดิมเหมือนของใหม่ เดี๋ยวไปชมวิธีทำเลยค่ะ ทุกๆบ้านก็น่าจะใช้วาสลีนกันนะคะ ในช่วงหน้าหนาวนี้วาสลีนนี้ใช้ดีมากเลยนะคะ ทาปากก็ทำให้ริมฝีปากนุ่มค่ะ แต่ที่สำคัญอีกอันนึงคือเราจะนำเอามาทำความสะอาดกระจกมือถือของเรานะคะ ที่ใช้งานบ่อยๆ มือถือกระจกก็จะมีคราบรอยนิ้วมือเต็มไปหมดเลยนะคะ แต่เราก็ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพียงเราใช้วาสลีนนี้แหละค่ะ เอามาทำความสะอาดมือถือของเรา โดยมาแตะเบาๆที่หน้ากระจก แล้วก็ใช้ผ้าที่ไม่มีขนนะคะ เอามาเช็ด แล้วก็เช็ดไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ก็จะทำให้กระจก มือถือของเรา ใสวิ้งเหมือนของใหม่เลยค่ะ เห็นไหมคะ เพิ่งเช็ดไปยังไม่เท่าไหร่เลย ก็เป็นเงางามแล้วค่ะ หลังจากเช็ดเป็นที่น่าพอใจแล้วนะคะ เราก็ใช้ผ้าแห้งมาเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อให้หน้ากระจกมือถือของเราแห้งแล้วก็ไม่มีคราบเกาะติดอยู่เลยค่ะ เมื่อเราเช็ดหน้ากระจกแห้งแล้วนะคะ เราสามารถใช้นิ้วมือสัมผัสดูได้นะคะ ริ้วรอยที่มันติดอยู่ก็ไม่มีปรากฏให้เห็นเลยค่ะ นอกจากทำความสะอาดมือถือได้แล้วยังทำความสะอาด แว่นตาได้อีกด้วยนะคะ แว่นตาของเราถ้าใช้ไปนานๆนี้แทบจะมองไม่เห็นมัวมัวใช่ไหมคะ เราก็ใช้วาสลีนนี้แตะเบาๆแค่นี้นิดเดียวเองนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดเบาๆความใสวิ้งก็จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ได้นำเอาวิธีการทำความสะอาดมือถือ ทำความสะอาดแว่นตาจากของใช้ที่มีในบ้านนะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงชอบนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ